ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเอา เอากล่องกล่องสั้นหนึ่งกล่องยาวหนึ่ง อ่าเหลืออีกหนึ่งอันเก็บไว้ให้เพื่อน แล้วก็กาว สองคนนะคะใช้หนึ่งขัน อ่ะคุณปุ้นเถอะไปยกไปดีๆระวังหก
มีแล้ว
เด็กๆจะทำเปเปอร์มาเช่ นะครับด้วย กล่องกระดาษของเล่นที่เหลือใช้แล้ว นะครับมาตัดแล้วก็ตกแต่ง สำหรับชั้นวางของวางเอกสารให้คุณพ่อคุณแม่หรือเราไปใช้เองก็ได้ นะครับ ตัวอย่าง งานที่เสร็จแล้วก็อยู่ด้านนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ครับไปใส่ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง กาว พี จี เอ นะครับ หรือที่บ้านเราเรียกว่ากาวลาเท็กซ์นั่นเองผสมน้ำเล็กน้อยไม่ให้มันข้นเกินไป แล้วก็อะไรครับที่เรานั่งฉีกกันเมื่อกี้นี้เด็กๆบอกสิ
กระดาษหนังสือพิมพ์
กระดาษหนังสือพิมพ์ฉีกให้เป็น เล็กฝอยหรือว่าชิ้นใหญ่
กลาง
กลางๆจะประมาณนะครับ เดี๋ยววันนี้เด็กๆที่โรงเรียนศิลปะแหลมคมทั้งหมดแปดคน นะครับ คนนี้คือ พี่นิวนะครับนี่ทีเจ นะครับ วันนี้พี่ออยครับ วันนี้พี่ความเพียรครับ นี่ใครครับปุ่นปุน <laughs> ปุ่นปุน
เอ๊ะคน
นี่ใครครับพี่ไพลินนี่เอง
พี่ไป
และนี่ใครครับ คุณน้องพอใจนี่เองนะครับ
ไม่ใช่พี่และน้องนะ
นะครับเดี๋ยวคุณคุณนิดจะเป็นคนอธิบายอีกที
อ่ะ พร้อมยังคะ
น้อง
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ
พอใจบอกว่าน้องตัวเอง
เราเอาสองอันเนี่ยมาประกบกันหน้าหลังอ่ะยืมของพอใจดูก่อนนะคะแล้วเราเอาสกอตเทปต้องเด็กๆจับให้มันตรงๆกันนะลูกนะคะแล้วเราเอาสกอตเทป แปะให้มันติดกันก่อนอย่างเงี้ย
ตั้งใจดูครับลูก
นะคะ ดูก่อนเดี๋ยวพอครูให้ทำแล้วเดี๋ยวลงมือทำดูให้เข้าใจก่อน นะคะแปะอย่างเงี้ยสองข้าง ข้างบนข้างล่าง เห็นไหมคะ นะคะแปะข้างนี้แล้วก็มาแปะข้างนี้ด้วยตั้งให้มันตรงๆแล้วก็เนี่ยจับดึงมาเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่แปะข้างนึงก็น่าเป็นหนังสือ
อืม เดี๋ยวก็ไม่เห็นแล้วล่ะลูกไม่ว่าจะเป็นโดเรมอนหรือไดโนเสาร์เพราะว่าเดี๋ยวกระดาษหนังสือพิมพ์มันจะแปะทับไปหมดแล้วนะคะอ่ะ ทำได้นะอ่ะ แปะก่อนดึงสกอตเทปค่ะ
ข้างหนึ่งเหมือนหนังสือเลย
ใช่
เอาไปแปะข้างก็เป็นหนังสือ ทำได้ใช่ไหม
นะคะทาเอากาวเนี่ยทากระดาษเปียกแล้วก็ปะค่อยๆไล่ไปอย่างนี้ลูกนะคะ
อะไร
เลอะมือไม่เป็นไรล้างออกลูกนะคะเด็กๆก็ค่อยๆทาให้ทั่วเลยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยรอยที่มันเป็นมุมอย่างนี้ก็เหมือนกัน
รอยเล็กๆ
รอยที่เป็นมุมก็แปะอย่างนี้ไปเลย ปุ่นปุ้นไม่ดูนะเดี๋ยวทำไม่ได้ครูไม่ช่วยนะลูกเนี่ยเห็นไหมคะแปะไปเลยนะคะตรงที่มันเป็นรอยอย่างเงี้ย
และไอ้ตรงนี้มันจะพังไหมอ่ะ
ก็ทับไปเลยเอาตรงนี้ให้ไหมลูกตรงนี้หนูก็แปะไปเลยลูกอย่างนี้เลยนะคะนะคะนี่เหมือนกันนะ
กูใส่กระดาษ
แปะไปอย่างนี้เลยนะคะลูกแล้วพอมันแห้งแล้วมันจะอยู่ลูกตอนนี้มันยังเปียกอยู่มันก็เลยไม่ไม่อยู่
อยากแฉะแฉะ
ใช่อ่ะลงมือได้กาวใช้คู่กันครูจับใช้มือไปเลยค่ะไม่ใช่สองนิ้วอย่างนี้ลูกเนี่ยหนูเอาเลยสี่นิ้วเลอะทั้งมือไม่เป็นไรล้างออกแล้วก็แปะเนี่ยเห็นไหม
เจ๊หานิ้วเลยเหนื่อย
ต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์แปะให้ให้ทั่วทั้งสองด้านหรือเปล่าครับพอใจ ต้องเหรอคะแล้วทำไงต่อ
เวลาปุ้นปุ้นทำตาต้องมองงานด้วยลูกไม่ใช่หนูไม่มองงานเนี่ยกาวมันเลอะหกหมดเห็นไหมคะ
ก็มาแปะที่ไหนคะ มาแปะที่กล่อง อ๋อ แปะทับไปหมดเลยเหรอ ไม่ต้องให้เห็นลายเลยเหรอคะ
ตรงไหนที่ยังมีรอยอยู่แปะไปเลยลูก
อ๋อแบบนี้นี่เอง เด็กๆตั้งใจทำงานประดิษฐ์กันมากเลยนะครับ มีความมุ่งมั่นมาก คนมีสมาธิในการทำงานเงียบมาก น่ารักมากๆ เอ๊ะ ทำไมมีเจ็ดคน อ๋อ อีกหนึ่งคน ยังทำงานไม่เสร็จไม่เป็นไรครับ เพราะว่างาน น้องวิวนั่นเอง น้อง น้องวิวงานเขาดีนะครับ สวยดี เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน โอ้โห สวยมากเลย ชื่องานอะไรครับ น้องวิวครับ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญเหรอ ไปแล้วน้องวิวไปทำบุญที่ไหนเนี่ย
ที่วัด
ที่วัดเหรอ แล้วเห็นอะไรบ้างคะ ในภาพ เขากำลังอะไร
ทีละแผ่น
หล่อพระหรืออะไรครับ
คุณครูบอกว่าทีละแผ่น หยิบหนังสือกระดาษหนังสือพิมพ์
สร้างสร้างพระพุทธรูป
อ๋อสร้างพระพุทธรูป
ที่ฉีกทีละแผ่น
แล้วทุกคนก็มาช่วยกันทำบุญเนี่ยเหรอ
ครั้งละสามสี่แผ่นมันทำไม่ได้
เป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ
ต้องใจเย็นๆลูกเวลาทำงานนะลูก
อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเก็บรายละเอียดงานเสร็จแล้วว่าเป็นไงนะครับ